กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ TED Fund เดินหน้าสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมครบวงจร ขยายเครือข่าย TED Fellow เพิ่ม 4 หน่วยงาน พร้อมเปิดตัวนวัตกรรม TED Fellow Award 2025 ยกย่องเครือข่ายที่มีผลงานเด่น โดยในปี 2568 สนับสนุนกว่า 270 โครงการ วงเงิน 273 ล้านบาท และเตรียมเพิ่มงบประมาณปี 2569 เป็น 300 ล้านบาท นอกจากนี้ยังลงนามความร่วมมือกับธนาคาร UOB FinLab และกรุงศรีฟินโนเวทเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการไทย เข้าถึงทุน ความรู้ขยายตลาดสู่ต่างประเทศ วางรากฐานเศรษฐกิจไทยสู่เศรษฐกิจนวัตกรรม
ในงานนี้ก็ต้องขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษาได้เข้ามา ดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งบูธของอพุทธ TED Fund นะครับซึ่งเรามีนวัตกรรมใหม่ๆมีรูปแบบใหม่ๆที่จะทำให้น้องๆนิสิตนักศึกษาเข้ามาดูแล้วก็เลือกที่จะนำมาสู่การขับเคลื่อนในแง่ของการที่จะเป็นแนวคิดในการดำเนินการเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการนะครับซึ่งก็มี
TED Fund เรา
นวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่ทางผู้จัดการได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ครับในส่วนของปีหน้าก็ ติดตามนะเพราะว่าเราจะมีนวัตกรรมที่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ จะเป็นตัวที่จะทำให้น้องๆได้มาคัดเลือกแล้วก็มาดูว่ามันมีสิ่งไหนที่เราจะต้องมาทำเป็นแผนธุรกิจในการขับเคลื่อนที่จะดำเนินการขอรับทุนตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะมีการตั้ง การให้สนับสนุนประมาณสัก300นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ทางคณะกรรมการบริหารและท่านปลัดเองให้นโยบายไว้นะครับแล้วก็พยายามที่จะหาแนวทางใหม่ๆนะครับในการที่จะดำเนินการก็เชิญชวนในปีหน้านะครับติดตามการดำเนินการของ TED Fund นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ